อัตราเท่าไหร่นะคะ
1 ต่อ 2เหมือนเดิม1 ซีซีต่อน้ำ2 ลิตร
อ๋อ
ใช้มากไม่ได้ ถ้าใช้มากเน่าแผลเป็นนั่นเลยเปลือกแห้งเลยไม่ได้เป็นอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ
ที่ตายผมก็ใช้เกิน ที่ตายก็ใช้เกินไม่ได้รู้ไง
เกินโดสมาแล้วเนาะครับ
เกิน
ได้มาตรฐานเดิมหมายถึงไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องปริมาณและคุณภาพใช่ไหมในความรู้สึกที่พี่วินัยดูเบื้องต้นนะ
ไอ้เรื่องคุณภาพมันน่าจะเท่าเดิมแต่ปริมาณอาจจะลดลงบ้างหรือเพิ่มขึ้นบ้างแล้วแต่สภาพแวดล้อม
ครับ ตอนนี้คือยังประเมินสถานการณ์ได้ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าต้องดูคัดจนถึงสุดท้ายก่อนหรือยังไงครับ
ไอ้ มันเกี่ยวกับใบอ่อนเกี่ยวกับอะไรต่ออะไรเนี่ย มันอากาศภาพอากาศไงพอถึงเวลา ถ้าเกิดแต่อ่อนปุ๊บเนี่ยมันพึบมันก็พึบเลยนะทุกส่วนเป็นเหมือนกันหมดอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าอากาศมันไม่เปลี่ยนแปลงหรืออะไรมันใบอ่อนไม่ออกปัญหาก็ไม่เกิดหรอก เขากลัวคือใบอ่อนนั่นแหละ
ครับ
ลูกนึงขนาด กิโลแล้วก็ยังเอาไม่อยู่นะ ใบอ่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไอ้ที่ผ่านๆมาผมก็ใช้อาร์ดีนี่แหละฉีดตอนช่วงที่ว่าใบอ่อนมาแล้วก็ช่วงที่ว่าลูกกำลังลวกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปที่ลูกที่ขั้วเลย ช่วงที่ ลูกเขากำลังลวกกำลังอะไรเนี่ยประมาณถ้าเขาป๋องนมมั้ง
ครับ ฉีดเนี่ยในที่พี่วินัยฉีดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันทำอะไรให้กับทุเรียนลูกทุเรียนบ้าง
คือช่วงเวลาที่ใบอ่อน มา อาหารทั้งหมดจะส่งมาเลี้ยงใบหมดเลย
ครับ
ลูกเลยขาดอาหาร แต่ถ้าว่าอาดีฉีดไปเติมอาหารที่ลูกโดยตรง
ครับ
เพราะอาดีมันซึมแทรกซึมได้
ครับ
แล้วก็ฉีดไป วันนี้มันร่วงปุ๊บตับก็ฉีดอีก
ครับ
บางทีผมฉีดทุกวันเลยก็มี ก็อัตราเท่าเดิมนะ100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรถ้าเกิดว่าใช้ถังสะพายก็หารลงมาให้ไม่ได้ส่วน
ครับ
ก็ฉีดเติมไปทุกวันนั่นแหละจนกว่าหยุดร่วง
เราก็ใช้วิธีนี้มาตลอดก็ได้ผล
ทุกปีก็ได้ผล ไม่มีสูตรอื่น ไม่รู้ทำไม่เป็นอย่างอื่น ก็ศึกษานะเกี่ยวกับใช้เคมีอ่ะแต่ว่ามันอะไรอ่ะ ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็เยอะ ขั้นตอนมันเยอะ ก็เลยใช้อันนี้ดีกว่ามันง่ายเหมือนกับขับรถเกียร์ออโต้อ่ะ
ครับ
เราไม่หน้าที่ทำอย่างเดียว
ครับ
แต่ถามว่ารู้หลักการไหมรู้ต้องรู้ละเอียดเลยแหละ
ครับ
ถ้าไม่รู้ละเอียดนี่ทำแบบนี้ไม่ได้หรอก
ครับก็นี้ก็เป็นวิธีการและเป็นสไตล์ของพี่วินัยที่ทำแล้วได้ผล
อ่าใช่ ได้ผล
ครับส่วน จะ แตกต่างจากใครหรือยังไงก็ถ้าใครคิดว่าอยากจะทำสวนทุเรียน ด้วยสไตล์ของพี่วินัยก็พี่วินัยก็ไม่รังเกียจในการที่จะทำตามเพราะว่า สูตรนี้ของพี่วินัยก็ทำแล้วได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วหลายรอบแล้ว
หลายรอบ
ก็มาตรฐานคงที่
คงที่
ไม่ได้มีรสชาติเปลี่ยนไปลูกเปลี่ยนไปก็คือคงที่ส่วนจะเปลี่ยนแปลงก็ตามสภาพอากาศบ้างหมายถึงปริมาณอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่อ่ะ ใช่ ใช่ ใช่
แต่คือโดยรวมคือวิธีนี้เป็นวิธีที่พี่วินัยทำแล้วได้ผลจริง
ก็ทำมาทุกปีปีนี้ก็ได้ผล
ครับ แล้วก็ปลอดภัยกับคนทำอย่างพี่วินัยด้วย
เขา ใช่เขาไม่ออกกันอะไรกันผมก็ออก รู้ไม่ออกกันนะ รู้ไม่ออกมี2ต้นมั้ง
ครับ
ออกกันน้อยแต่ผมยังออกเหมือนเดิม
ก็ผมได้ยินมาอยู่เหมือนกันว่าช่วงฤดูเนี้ย สวนทุเรียนบางที่ไม่มีไม่ออกบางที่ใบไหม้แบบซันเบิร์นนะครับไหม้เลยทั้งๆที่ให้น้ำแบบปกติที่เขาเคยให้เพิ่มด้วยแต่ว่าก็ยังเอาไม่อยู่เขาบอกอากาศร้อนแรง
ใช่ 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเป็นลูกแล้วก็ร่วงอีก
ครับ
นะคือมันปีนี้มันทำยากจริงทำแบบทุเรียนมหาโหดจริง
ครับ
ก็แถวในอาร์มแถวนู้นแถวทั้งคุ้มทั้งข้ามแถวนู้นก็เขาก็ปัญหาที่ว่า มีอยู่100 กว่าต้นออก 30ต้นก็มี
ครับ อืม
บางคนเครียดอ่ะแบบว่าลงทุนเป็นหลายแสนแล้วอ่ะเครียดอ่ะเพราะทุเรียนไม่มีลูกเนี่ย
ครับ อืม
ก็ทุเรียนนี่ก็ลงทุนมหาศาล
ครับ ขนาดว่าต้นใหญ่โตแล้วก็ยังต้องดูแลอย่างละเอียดอยู่
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เหมือนต้นไม้ที่อื่นพอโตแล้วจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างแล้วครับ
ใช่โอ้โหไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะครับอันนี้
ทุเรียนต้องเช็คทุกวันครับ
ครับ
เวลาไม่เช้าก็เย็นต้องเข้ามาเช็คดูว่าในวัยช่วงเนี้ยดูซิว่าลูกมันขยับไหมลูกมันโตไหมมีปัญหาไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าทุเรียนน้ำ ไม่พอเนี่ยคือหนามจะแดง
ครับ
ถ้าทุเรียนน้ำเกินถ้าทุเรียนให้น้ำเกินไปคือลูกจะบิดลูกจะเบี้ยว
อืม
อันนี้ถ้าเกิดน้ำเกินปุ๊บก็ถอยน้ำลงมา
ครับ
จาก5จาก30ทีเหลือ25ถ้าเกิดว่าน้ำหนามมันแดงน้ำไม่พอก็เพิ่มน้ำเข้าไป
ครับก็คือใช้วิธีการสังเกตสถานการณ์อย่างเดียวเลยไม่มีสูตรตายตัวว่าต้องให้เท่านี้เท่านั้น
สังเกตอย่าง สังเกต ไม่อ่ะ
ครับอืม
คือมีคนถามมาก่อนว่าช่วงนี้ให้น้ำเท่าไหร่ผมก็บอกว่า มีวิธีการดูนะดูลูกอย่างนี้ก็สอนเข้าไปมีคนมาถามผมเยอะ
ครับ อืม
ถามก็ตอบไป
ครับ
แค่นี้นะ
ครับ ถ้ามันยังแบบไม่ให้น้ำแล้วก็ยังดูเหมือนยังสดอยู่ยังไม่แห้งเนี่ยดีไหมหรือไม่ดีครับ คือมันมีสวนหนึ่งที่เขางดน้ำนะครับแล้วเขาบอกว่าไอ้นี่มันยังไม่แห้งสักทีเขาบอกอยากให้แห้งเพื่อ เป็นดอกบานจะเป็นหางแย้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวผมอธิบายให้
ครับครับ
<laughs> เป็นอะไรที่แบบงงคือ ดอกที่ก่อนจะบานเนี่ยเขาเรียกว่าดอกหอมเนี่ย มันช่วง ขนาดนู้นเนี่ยขนาดที่เราดูเนี่ยอันนี้มันยังอ่อนอยู่
ครับ
คราวนี้ว่าก่อนจะบานเนี่ยดอกมันเริ่มหอมเนี่ยเขาต้องให้มันเหี่ยว
ครับ
เพราะว่า ตอนที่น้ำเยอะๆดอกมันจะกลาง
ครับ
ดอกจะกลางแล้วจะทำให้เวลาบานเนี่ยเกสรมันจะไม่สมกันไม่ค่อยติด
ครับ
ต้องให้มันหูเหี่ยวแล้วหูถึงเวลาบานเนี่ยเกสรมันอยู่ใกล้กันติดง่าย
อ๋อ
แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำเชื้อเนี่ยมันจะเข้มข้น
ครับ
เพราะว่าน้ำมันน้อยมากน้ำความเข้มข้นของละอองเกล็ดตัวผู้ตัวเมียนะจะเข้มข้น
ครับ
ทำให้ติดและสมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าดอกกลางๆเนี่ยน้ำในเนี่ยมันเยอะทำให้ เกสรเนี่ย จาง ทำให้การติดไม่สมบูรณ์ นั่นแหละ
อืม
เขาถือว่าให้มันเหี่ยวนิดนึงก่อนดอกบานก็ถือว่าผมรดน้ำ สัก30 นาทีมั้ย ก็ก่อนที่จะดอกมันจะบานก็ถอยเหลือประมาณสัก25หรือ20ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็วิธีการดูตอนที่ว่าก่อนที่ดอกบานไปแล้วอ่ะดูว่าไอ้กลีบดอกที่มันบานไปแล้วมันสี เหลืองไข่ไก่หรือว่าสีขาว ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยแสดงว่าน้ำเกินต้องถอยน้ำออกมาเป็นวันๆเลยว่าเราเว้นวันว่าเราก็เว้นสัก2 วันนึงเผื่อให้มันให้เกสรแต่ที่กลีบดอกมันเนี่ยไอ้กลีบดอกที่มันบานออกมาแล้วให้เป็นสีเหลืองอมไข่ไก่ นั่นแหละ
อืมครับ
ทำให้มันติดดี จะรอให้มันแห้งเนี่ยมันก็ไม่เกินไปมั้ง <laughs> เอาแค่ที่ว่าเรางอรูปตัวยูเงี้ยแล้วไม่หักก็พอ มันจะมีวิธีการดูหลายอย่าง
อืม ครับถ้าแห้งเลยไม่ดี
แห้งมันก็จะเอาจะขาดน้ำไปสิ
ครับอืม
ขาดน้ำไปเดี๋ยวมันจะไอ้ความสมบูรณ์ของดอกมันจะไม่ดีอีก
อืม
ต้องแค่พอประมาณ
ครับ
เอาแค่ว่าเราสามารถงอแล้วไม่หักก็พอ
งอให้เป็นตัวยูไม่หักอ่ะ
อื ม
งอแล้วหักอะน้ำมันเยอะ ใช่ไหมพี่นายใช้น้ำเยอะปะ
ใช่ถ้างอแล้วหักของน้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะ
อืม
มันก็จะไม่ได้ผล
อื
งอแล้วเป็นรูปตัวยูเงี้ยกำลัง
ม
คือ
ดี
ครับ
ให้มันเหี่ยวนิดนึงแล้วน้ำเชื้อมันข้นกับที่ว่ามันสามารถผสมเกสรได้ง่ายติดกันอย่างนั้นเนี่ย
อืม
มีหลักการอยู่แค่นี้แหละง่ายๆ ต้อง
ครับ
ถึงเวลา ดอกบานไปแล้ว ต้องดูหางแย้อีกว่าหางแย้เป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลไหมหรือสีไอ้แบบช้ำเลือดช้ำหนอง
ครับ
ถ้าหางแย้ที่บานมาแล้วเนี่ยเป็นสีเขียวปุ๊บอะสามารถขึ้นน้ำได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าหางแย้ที่บานดอกบานไปแล้วมีหางแย้เป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยอันนั้นต้องรักษาระดับน้ำเท่าเดิมไปก่อนหมายถึงว่าเราถอยน้ำอยู่แค่20 นาทีเงี้ยเราก็ต้องรักษาระดับนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าลูกเท่าขนาด เท่าป้องมือเงี้ยให้มันขึ้นกลมๆก่อนแล้วเราสามารถเพิ่มน้ำจาก20เป็น25
ครับ
30ได้
อืม
เทคนิคแค่นี้แหละ
แล้วถ้าเป็นหางแย้เป็นสีไหมล่ะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้
เมื่อกี้มันช้ำเลือดช้ำ
ช้ำเลือดช้ำหนองอะไรคือเป็นหางแย้ที่ว่าต้องขึ้นน้ำ
ครับ
ช้าๆอย่าขึ้นเร็ว
ครับ
ต้องรอให้นั่นก่อนส่วนที่หางแย้ที่เป็นสีเขียวเป็นสีเขียวนี่ ขึ้นได้เลยถ้าไม่ขึ้นมันจะร่วง
อืม
นั่นแหละ
มีแค่สองแบบ
มีสองแบบ
อ๋อโอเคครับ
เกสรไอ้หางแย้ทุเรียนมีแค่สองสี
อืม
สีช้ำเลือดช้ำหนองกับสีเขียว
ที่เขาเรียกหางไหมหางไหมก็คือช้ำเลือดท้องหลอง
หางไหม นั่นแหละหางไหมนั่นแหละ
ครับ
ตายกันหมดข้างหน้ามองเห็นเนี่ย
ครับ
ทุเรียนเยอะแยะตายกับเกลี้ยงเหลือไม่กี่ต้น
เดี๋ยวว่าแต่ต้นนี้เลยกว่าจะมาเป็นต้นอย่างนี้ ต้อง เขาเรียกว่า ใช้เวลากับเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย มันไม่ใช่น้อยนะครับกว่าเขาจะมาอย่างนี้ได้
ไม้ร้อนไม้ร้อนละ
ครับผม
รู้สึกว่ามันร้อน
ทุเรียนมันใช้ทุนเยอะตอนเนี้ย
ครับ แล้วที่สำคัญคือไม่ได้เหมือนอย่างมะม่วงมะพร้าวแบบ
อืม
คือ แก่แล้วปล่อยได้อะไรเงี้ยไอ้นี่อย่างที่ท่านให้บอกว่า มันยังเจออย่างเงี้ย ถึงบอกบางคนพ่อแม่สร้างเอาไว้เนาะ ลูกหลานไปอยู่กรุงเทพมั่งอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดกะว่าจะมารับมรดกไง
ใช่อืม
แล้วไม่มีพื้นฐานน่ะ
ใช่
ตายหมดเลยเนี่ยคือเขาไม่ได้มาคุกคีไง
คือ ไม่กล้าบอกแล้วว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันอะไรมาด้วยเอื้ออำนวยมันทุกอย่าง
ครับ ครับเข้าใจครับเพราะว่าบางทีมันแปรผัน
อืม ใช่
ครับ
บอกไม่ได้หรอกปีนี้ฉันจะเอากันไม่ได้เพราะลูกแบบเนี้ยเรายังบอกไม่ได้เพราะมันยัง
แต่ถึงมาดูอ้าวทำไมมันมีแต่ต้นนั่นแหละลูกไม่มีแล้วเอาสวย
เราต้องคอยควบคุมน้ำด้วยอะไรด้วยเหมือน2
ไม่ได้เลย
วันนี้ฝนก็ตกมาใช่ไหม
ครับ
ปกติเราลดระดับนี้อ่ะตกมาต้องครึ่งค่อนชั่วโมงเนี่ยอ่ะละเกิน
เกิ นละน้ำเกิน
น้ำเกินละ ทีนี้เอาละ
ไม่ได้เลยทุเรียน
เรียน
ถึงไม่ได้แพงเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เขารสชาติดีแล้วก็การดูแลเนี่ยไม่ใช่ง่าย
อืมโอ้ยาก
ไม่ใช่ว่าผมเห็นใครเห็นเอ้าอยากปลูกอยากปลูกมันไม่ใช่การง่าย
แล้วรุ่นใหม่อ่ะเห็นปะโค่นไม่รุ่นใหม่ๆตอนนี้โค่นกันเต็มหมดทำสวนพูดถึงนะโดยประจำแถวระยองเนี่ยเห็นไหมไม่มีพื้นฐานเลย
ๆอ๋อ ครับครับ ใช่ครับแบบบางทีมีเงินทำ
อืม
มีเขาเรียกว่ามีพื้นที่มีเงินมีอะไรทั้งหมดแต่ก็ไม่รอดเพราะ
ใช่ ไม่หรอก
ก็ CP ที่ผมไปอ่ะเขาใหญ่อ่ะ การต้องแล้วต้องเป็นผู้ อำนวยการวางแผนก่อนแล้วก็ลงปฏิบัติการด้วยตรวจสอบ
อ่าใช่ ใช่
QC คุณภาพเองด้วยจัดเลือกตลาดเองด้วย
ใช่ ใช่
โอ้ทุกอย่างนะครับเบ็ดเสร็จจริงๆเป็นธุรกิจอย่างที่วินัยว่านะครับครบวงจร
เนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้คนทำสวนไม่ใช่ว่าจบน้อยๆ
ครับ
ปริญญาตรีทั้งนั้นแหละ
อืมครับ
นั่นแหละก็ต้องเป็นผู้บริหารได้แล้ว
ครับ
ผมก็จบปริญญาตรี
ใช่ครับอื
<laughs> แต่ว่าคราวนี้ว่า
ม
อายุมันเยอะแล้วอนาคตก็ต้องอยู่กับสวนแล้วมันจะไปไหนใช่ไหม ก็อีก
ดีกว่าด้วยนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนเยอะ
ใช่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างานประจำมันหมดไปปุ๊บเราก็ไม่มีที่ไปเงี้ย
ครับ
ทีนี้ว่าเราเตรียมตัวก่อนพอถึงเวลางานประจำหมดอายุงานประจำแล้วเราก็มาทำสวนก็ชีวิตก็ไม่เหงา
ครับ
อยู่กับสวนก็มีความสุขดี
ครับ
อยู่กับสวนที่เคมีไม่แรงนะ
ครับ
ถ้าเคมีแรงๆนี่อยู่นานๆเป็นวันๆไม่ได้นะ <laughs> เวียนหัว <laughs> ต้องเลือกเลือกทำ
ชีวิตไม่น่าจะมีความสุขนะเจอเคมีเนี่ยจะ
ใช่
ต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำเลยอย่างนั้นไม่ไหวครับ
ใช่ ได้เงินเยอะจริงแต่ว่าไปจบอยู่กับร้านหมอหมดก็ไม่ไหวเพราะต้องแข็งแรงด้วยนะก็ต้องจึงสามารถปีนทุเรียนสูงขนาด16 เมตรได้นะ ตอนนั้นสูง16 เมตรนะ
โอ
เพราะบันไดผ้ม8 เมตรขึ้นต่อไปอีก8
ครับ
เมตรนะ16 เมตร นั่นแหละ
ทุกครั้งที่ต้องดูแลต้องทำแบบนี้เลย
ต้องปีนทุเรียนเองนี่แหละความสูง16 เมตรเขาปีนทุกปีแบบเนี้ยตัดลูกแต่งลูกตัดลูกอย่างเงี้ยทุกปี
ครับ
ก็สวนผมไม่เคยมีใครมาทำไงไม่ได้จ้างเพราะสวนมันเล็กแต่ว่าเล็กเพราะสวนนะรายได้ไม่เล็ก
ครับ รายได้ไม่เล็กนะเล็กเฉพาะสวนอย่างที่วินัยว่าจริงๆอันนี้ตัวเลขนี้ผมเคยรับรู้มาพี่วินัยเคยบอกนะครับถ้าใครได้เคยติดตามคลิปจะรู้หรือจากพี่วินัยอยากจะบอกตัวเลขกี่หลัก
ใช่ เมื่อปีแล้วได้ไป400,000 กว่าบาท
นะ
ทุเรียน
พื้นที่เท่าไหร่นะครับ
2 ไร่
2 ไร่เท่านั้นแต่บริหารจัดการอย่างดี
ทุเรียนก็ไม่ ได้เต็ม
ทุเรียนไม่เต็มด้วย
เพราะทุเรียนเล็กอยู่ มีเต็มแต่ทุเรียนยังเล็กอยู่
ครับรอบนี้มีการเพิ่มขึ้นมาแต่จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ไม่รู้หมายถึงว่าชุดหลังที่เริ่มโตใช่ไหมครับ
ใช่อีกประมาณสัก2-3 ปีจะได้มีลูกต่อ
ครับ
แต่ว่าไม่รู้จะป่วยหรือเปล่าไอ้ตัวที่มีอยู่อ่ะมันอันนี้อนาคตมันไม่แน่
ครับ
ถ้าเจอฝนชุกๆเข้าอ่ะต้นเดิมๆก็จะป่วยได้อีกนั่นแหละ วัฏจักรของคนเนาะเกิดมาก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายทุเรียนต้นไม้ก็เหมือนกันแหละ
ครับ
อันนั้นก็อยู่มันอยู่กับเราได้ก็ดีถ้าเกิดมันอยู่ไม่ได้ก็ต้องเผาไป
ครับ ครับวันนี้ก่อนที่ผมจะ กลับมากรุงเทพ ด้วยความที่พี่วินัยมี เขาเรียกว่ามี วินัยจริงๆเหมือนชื่อในการบริหารจัดการสวนทุเรียนที่นี่โดยการใช้ RD251 อย่างต่อเนื่องเป็นแบบอย่างให้พี่น้องการเกษตรที่จะได้ทำเกษตรแบบปลอดภัย ทางบริษัทนะครับโดยท่านดร. Sukkasem ก็บอกมาว่า เป็นเขาเรียกว่า มอบให้
อ๋อ
พี่วินัย
ขอบคุณครับ
สำหรับ วันนี้เป็นวิทยากรนะครับให้กับ ทาง RD251 นะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องที่ทำเกษตรนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าผมก็ขอบคุณพี่วินัยผ่านช่องท่านดร. Sukkasem ให้กับพี่น้องเกษตรทั่วประเทศที่กำลังที่จะทำเกษตรทุเรียนหรือว่ามีปัญหาอย่างที่พี่วินัยบอกแล้วก็แก้แบบนี้แบบนี้ได้ถ้าเอาไปทำตามแล้วได้สำเร็จผลพี่วินัยยินดีไหมครับ
อืมครับ ครับ ครับ ยินดีครับ
ครับ
คือ ก็บอกมามีคนทำตามก็สำเร็จไปแล้วหลายคนเหมือนกัน
ครับ
ก็อันนี้คือบอกจริงๆนะไม่ได้กักแล้วก็ไม่ได้โม้ไม่ได้อะไร
ครับ
ก็คือทำยังไงก็บอกอย่างนั้น
ครับ
ครับ
ก็งั้นวันนี้เราลากันไปจริงๆละเพื่อให้พี่วินัยจะได้มีเวลาบริหารตรงนี้ต่อผมมา
อ่าครับ ครับ
ทำให้พี่วินัยเวลาน้อยลงนะวันนี้
ครับ
ลาสองคนเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่วินัยครับ
แล้วทำไมกล้องใหญ่เป็นไง นานเท่าไหร่ถึงจะให้อีกรอบนึง หรือว่าสิ้นฤดูกาลเลย
เดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้ง
ครับผมเดือนละครั้งเพียงพอครับ ถ้าเกิดว่าสมมติให้จนชินและไอ้1 ซีซีเนี่ยคราวหลังที่สมมติว่ามันเยอะต้นใช่ไหมครับอาจจะใส่กระบอกน้ำแล้วเจาะรูกะเอาก็ได้ครับปึ๊ดบีบบีบเอาเพราะว่ามากน้อยเนี่ยนิดหน่อยไม่มีผลเสียแต่ก็ถ้าเกิดว่าให้เยอะมันแค่เปลืองวัตถุดิบอะไรเฉย
อืม ไม่เป็นไรครับเข็มฉีดยามี
ประมาณนั้นเข็มฉีดยาก็ดีเพราะว่าเราจะแม่นซีซีเลย อย่างนั้นเลยครับ
ต้นละ1 ซีซีเนาะ
ต้นละ1 ซีซีครับ
จะได้ทำ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ผม แล้วก็ทีมงานแล้วก็ Sukkasem มีความภูมิใจและก็ยินดีมากที่ได้มาเยี่ยมชม สวนทุเรียนของพี่วินัยซึ่งพี่วินัยเนี่ยเป็นผู้ที่ทำเกษตรอย่างมีระเบียบวินัยอย่างมีความใส่ใจต้นทุเรียนในสวนของพี่วินัยอย่างมากจากที่ได้พูดเล่ากล่าววิธีการของท่านมาจนถึงตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายเนี่ย ก็อยากให้พี่วินัย ปิดเบรกนี้โดยการที่ว่า สิ่งที่ RD2551 ให้กับพี่วินัยเนี่ยพี่วินัยอยากจะแชร์ แบบเนี้ย ผ่านช่องท่านดรกรยังไงบ้างครับ
แชร์ไงแชร์เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ก็เกี่ยวกับว่าเมื่อใช้ RD2551 แล้วเนี่ยมันสามารถทำให้พี่สร้างสวน แบบ ง่ายยังไงหรือว่าสะดวกยังไงประมาณนี้ครับ
อ๋อ คือ RD251 เนี่ยมันช่วย ในเรื่องของ หลังจากที่ว่า ปลูกทุเรียนมาแล้วก็ตายเพราะไอ้โรคไอ้ท็อปอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
พอใช้ RD มาแล้วก็ช่วยในเรื่องของไอ้โรคนี่ได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของผลผลิต เพราะว่าผมทำทุเรียนก่อนที่ใช้ RD ก่อนที่จะใช้ RD เนี่ยทำทุเรียนที่แรกเนี่ย ทุเรียนต้นมันไม่กี่ลูกหรอก แล้วก็ไม่ได้สวยอะไรเลย ไม่ได้ไอ้รูปทรงอะไรก็ไม่สวยมีแต่ทรงกระดูกทรงหัวจีบไอ้ทรงไอ้หัวอะไรหัวปลีอ่ะ เนื้อไม่ค่อยมีหรอก แล้วก็เอาไปขายพ่อค้าก็หัวเราะ ทำทุเรียนทุเรศ <laughs> ทุเรียนกลายเป็นทุเรศก็เลย แรกๆมาก็เลยดูอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็เจอ ด็อกเตอร์กับอาจารย์พิดุเขาทำเกี่ยวกับ ปลูกสอนปลูกอะไรพวกนี้
ครับ
ผมก็ไปดูแล้วก็มาใช้แล้วก็เอามาใช้ต้นที่มีอยู่ก่อนก็ได้ผลมาแล้วก็เอามาซื้อมาขวดนึงมาลองใช้
ครับ
ให้ได้ผลดีก็เลย สั่งมาเรื่อยๆประหยัดดี ก็ไม่จุกจิกและไม่ยุ่งยากอะไรมากมายในการใช้แล้วก็ไม่ได้เหม็นอะไรด้วย ก็ช่วยทั้งเรื่องโรคเรื่องรูปทรงสวยหนามสวย
ครับ
รสชาติอร่อย ช่วยทุกกระบวนการแล้วก็ เริ่มตั้งแต่ ก่อนออกดอก แต่ถ้าออกดอกดี ออกดีแล้วก็ช่วยให้ติดลูกได้ดีด้วย
ครับ
พอติดลูกดีปุ๊บช่วยให้ลูก ไม่หลุดร่วงง่ายหนามเขียวสวยแล้วก็หนามละเอียด
ครับ
รูปทรงสวยเปลือกบาง ที่ใช้มาทั้งหมดก็ เนี่ยแล้วเนี่ยองค์รวมแล้วก็ มันก็เกือบ 100% แล้วนะ <laughs> บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องหาตัวอื่นเสริมก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีบ้างต้องมีบ้างครับ
เพราะทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบทุกอย่างเราก็ต้อง
ครับ
มีส่วนที่ว่าด้อยมีส่วนที่เด่น
ครับ
ก็เลือกส่วนที่เด่นไปใช้
ครับ ก็นี่ก็คือ สิ่งที่พี่วินัยได้สัมผัสกับ RD251 แล้วได้เป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมและทีมงานก็มา รบกวนพี่วินัยถึงในสวนกำลังตัดแต่งด้วยเดี๋ยวจะถึงช่วงเวลาที่พี่วินัยบอกเดี๋ยวเขาจะหลับเดี๋ยวจะทำไม่ทันเดี๋ยววันนี้ผมก็ สำหรับ ผมและทีมงาน ถ้าครั้งหน้ามาเนี่ย จะได้มีโอกาสได้ชิมรสชาติไหม
ก็ต้องมาให้มันตรงกับที่ทุเรียนแก่
โอเคครับไม่คือเราประเด็นเราไม่ได้อะไรคืออยากจะให้ว่า ผลผลิตจาก RD251 ปุ๊บเนี่ยสู่ผู้บริโภคแล้วเขาประทับใจเราก็ยินดีมากครับถึงแม้ช่วงเวลานั้นเราอาจจะได้มาเจอเขาอาจจะ ถึงท้องตลาดแล้วแค่มาบอกเล่าพูดคุยกันว่า ผู้ที่ได้รับประทานจาก RD251 แล้วเขาได้รสชาติยังไงแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วครับสำหรับวันนี้เราผมและพี่วินัยสองคนก็จะลาท่านผู้ชมที่รับชมในคลิปของท่านดร.Gon Sukkasem กันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีพี่วินัยก่อนครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ปีนี้โหดทุเรียน
ครับอย่างต้นนี้ที่ถูกฟ้าผ่าพี่
น้ำค่อนข้างเกินนิดหน่อยเพราะฝนมันตกเมื่อวันพุธนี่เอง ฝนตกมาเยอะ
อันนี้คือเราไปปิดกั้นธรรมชาติไม่ได้แต่เราก็ต้องใช้วิธีการเราก็คือไม่เพิ่มเข้าไปอีกแล้ว
ไม่ได้ ก็ถามว่าเดี๋ยวก็ถอยน้ำสักนิดนึงก็จะคืน
ครับ ครับเดี๋ยวก็
อย่าไปเพิ่งด่วนเอาออกซะ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวมันสามารถแก้ไขได้มันคืนได้
เพราะว่าเขายังน้อยอยู่เขายังสามารถสร้างทรงได้อยู่
ใช่ ใช่
ครับ
ยกเว้นมันเยอะเยอะมากไปแบบนี้ ก็ต้องเอาออก
ครับ
เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไว้ ทุเรียนต้นขนาดนี้นี่60ลูกอะไรนี่ก็พอแล้ว ถ้าเอาไว้ถึง100ลูกปุ๊บก็ได้แค่ปีนี้
ต้นเขาจะ
ปีหน้าก็ปี
โทรมเผลอๆอาจจะต้องเสียชีวิตไปเลย
หน้าอด ปีหน้าก็อด
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ใช้ออกซินนะ ไม่ได้ใช้ออกซิน ก็ไม่ได้ปลายต้นแล้วไม่ได้ใช้ออกซินฉีดแต่จะบอกว่า RD เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆออกซินอะ ออกซินที่เป็นเคมีที่ใช้ตอนนี้เขาไล่คิดเลยออกซินอะเพราะว่า RD ฉีดใบก็ไม่กลางมาก
ครับ
ฉีดลูกลูกก็ติดดี
ครับ
ฉีดหางแย้หางแย้ก็ติดดีลักษณะคล้ายๆออกซิน
ครับ ครับ
คนที่ใช้ RD ก็ มั่นใจนะว่า ใช้ให้ถูกแล้วก็ใช้ให้มันพอดีพอดี ถูกจังหวะและพอดีพอดีจะได้ผล
ครับ
อย่าไปใช้อยู่แล้วก็อย่าไปพยายามอะไรอย่างอื่นที่มันเดี๋ยวจะหมดทุนเยอะ
ครับ
ผมก็รอมันก็แหละแต่ว่าใช้ไม่ไหว เหม็น เวียนหัว
ครับ แต่ทั้งหมดที่พี่วินัยพูดมาคือกำลังจะบอกว่าสวนพี่วินัยอ่ะไม่ได้ทำสารอะไรเหมือนอย่างที่สวนอื่นเขาทำ
ไม่ได้ใช้
ไอ้ที่ว่าต้องทำสารทำอะไรพี่วินัยไม่มี
ไม่ได้ใช้สารเพโค ไม่ได้ใช้
ไม่มีครับก็คือ
ไม่ได้ฉีด
มีแค่ RD แล้วก็อย่างที่พูดมาทั้งหมดครับ
RD RD ก็เตรียมระหว่างที่นั่นผมก็ใช้อินทรีย์ใช้ปุ๋ยคอกใช้ปุ๋ยอะไรพวกนี้แหละ ใช้พวกอินทรีย์เคมีแล้วแต่จะหาได้
ครับ
ก็มาสลับกับเคมี ก็ใช้ฉีด RD ทุก7 วันมาตลอด
ครับ
ในช่วงที่ทำไปก็ใช้ 250 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตรในช่วงทำใบจะไม่เปลือง
ครับ
มากเหมือนตอนนี้ต้องถึงขนาด1 ขวดต่อน้ำ1,000 ลิตรอ่ะก็หา500 ซีซีเนาะ
ครับ500 ซีซี
นั่นแหละ ก็ฉีดแล้วจะได้คุมใบไปด้วยให้ลูกด้วยต้นด้วย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ RD เดี๋ยวใบอ่อนออก มันจะมีปัญหา
ครับ
ถึงมันออกมาแล้วเราฉีด RD ไปมันก็จะคุมได้ลูกสมบูรณ์ด้วยคุมใบด้วยใบไม่กลางมาก ก็ไม่ได้ใช้สารไอ้ แลคโคแล้วก็ไม่ได้ใช้ออกซิน ก็ติดแบบนี้
อืม ก็คือเป็นสไตล์ของพี่วินัยจริงๆเลยคือเราอาจจะไปศึกษามาหลายที่แล้วก็มาประยุกต์มาขมวดเอาเป็นวิธีอย่างนี้แหละที่เราเอาของเราอยู่แล้วเราดูแลของเราอย่างนี้เราคิดว่าเราพอใจกับผลงานที่เราทำมาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็ในเรื่องของการศึกษา อะไรต่ออะไรเนี่ยผมก็อยู่ในกลุ่มของการทุเรียนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะก็จะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผมก็ศึกษามันเป็นยังไงไม่จริงไม่อะไรไม่อะไรเนี้ยแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยเขาใช้อ่ะมันเหมือนตัวนี้ไหม
ครับ
ผมได้รู้ไงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคล้ายๆเหมือนกับออกซินที่เขาใช้ป้ายต้นหรือไม่เขาใช้ฉีดอ่ะระดับคล้ายๆกัน เพราะตอนนั้นมันมีตัวนี้แล้วผมก็เลยต้องใช้ตัวอื่นมันยุ่งยาก
ครับ
เขาจะขุดข้างๆต้นแล้วก็ป้ายให้มันติดลูกดีเรื่องออกซิน
แต่พี่วินัยไม่ต้องใช้
มี
RD251
ไม่ได้ใช้
ฉีด RD251 ที่ตอนฉีดพี่วินัยแค่ผมผสมกับแค่น้ำเปล่าถูกไหม
น้ำเปล่าอย่างเดียว
แค่นั้นก็แค่สองอย่าง RD กับน้ำเปล่าเท่านั้นเอง
สองอย่าง
ตอนที่พี่วินัยฉีดเนี่ย คือ สบายใจเก็บกับสารปลอดภัยนี้เลยไม่ต้องกลัวว่าโดนหูโดนตาโดนมือแล้วจะแพ้จะคันจะแสบไม่มี
ไม่อะ ไปล้างมือ <laughs> บางทีผมใส่ป๊อกกี้ แล้วบางทีว่าเดินเดินไปเดินมาอาจจะมีแบบ
ละออง
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะมีแบบไอ้เชื้อไอ้ไฟท็อป เชื่อมเยิ้มเชื่อมเยิ้มเยิ้มใต้กิ่งมั่งผมใช้ป๊อกกี้ฉีด ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเข้าไปเลย
ครับ
ผสม2 ซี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 หนึ่งต่อน้ำ ครึ่งลิตรอะไรเงี้ย
ครับ
ฉีดไปท็อปข้างกิ่งยืนพกไอ้ป๊อกกี้บางทีมันก็แรงไงฉีดข้างล่างให้ไปได้เลยแค่
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามันก็ไม่เป็นไร
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่หลังจากที่พี่วินัยฉีดไปแล้วโดยประมาณว่ามันแล้วมันดีขึ้น
ก็วันสองวันก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
แค่วันสองวันเห็นเลยใช่ไหมครับ
เฉพาะกิ่งนะ
เฉพาะกิ่งใช่ครับ
แต่ว่าที่เป็นที่โคนต้นนี่นานหลายเดือน
อืม
แต่ว่าเราก็อย่าไปใจร้อน
ครับ
มันยังมีน้ำเยิ้มๆอยู่ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็หายแต่ว่าถ้าเกิดมัน ค่อนข้างลามอะไรก็พยายามฉีดให้บ่อยๆขึ้นเดี๋ยวมันจะแห้งลง
คือพี่วินัยก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่พวกเคมีที่มีความรุนแรงหรืออันตรายเพราะฉะนั้นแล้ว
อ่า
ใช้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยบำบัดให้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ จะหยุดเลยจะดูไหมล่ะแผลเจ็บ
ดีเหมือนกันครับ
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ ปีที่แล้วที่ผ่านมาทั้งนั้นเลย
อ๋อ
เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว หลังจากที่นำมานาน เนี่ยแห้งหมดแล้ว
อ๋ออ๋อใช่
เนี่ย
ไม่เห็นว่ามันเยิ้มแล้วนะครับแห้งอย่างที่พี่วินัยว่า
ไม่ ได้ขูด คือมันเป็นมาก็ฉีดอาดีนี่แหละไม่ได้ขูดไม่ได้อะไรเพราะว่าขูดแล้วทำให้เกิด นั่นเยอะ
มันเหมือนไปเปิดแผลเขาขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
มัน ใช่ มันก็จะเยิ้มอยู่นั่นแหละ มันเยิ้มอยู่ แล้วก็พอถึงเวลามันก็จะหายค่อยๆหายไปแต่ใช้เวลานานอยู่แต่คือมันจะไม่ลามไปที่อื่น มันจะให้
อันดับแรกคือหยุดการแพร่ของเชื้อก่อนใช่ไหมครับแล้วที่เหลือก็คือจะค่อยๆบำบัด
หยุดการแพร่แต่ยัง มันก็จะมีน้ำเยิ้มๆอยู่
รักษาไป ผลที่ได้คือเขายังอยู่ได้แล้วก็ให้ผลผลิตอย่างที่เห็นข้างบนนี่ใช่ไหมครับพี่วินัย
แต่ว่าข้างล่างมันก็จะไม่ค่อยเต็มนะ
ครับ
เราก็ไม่สามารถจะเอาให้ลูกให้ 100% เหมือนเดิมไม่ได้แต่จะดีกว่ามันตาย
ครับ ครับ แต่ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างพี่วินัยบอกเนี่ยเขาก็จะไปทำให้ เขาเรียกว่าคืนความสมบูรณ์ให้มากที่สุดอาจจะไม่
อ่า
100% แต่ก็คือให้มากที่สุด
อ่า อ่าใช่
ครับเพื่อที่เขาจะให้ผลผลิตเราในฤดูกาลต่อไปให้ดีขึ้นนะครับ
อืมใช่ เขาตายกันทุกทางตำบลก็ตายกันหมดอะทั้งทุกสวนแหละ
อ๋อพี่วินัยบอกว่า แค่ให้เขายังไม่ตายแต่ยังไม่ต้องดี 100% เดี๋ยวเราใช้เวลาให้เขาแค่นี้พี่วินัยก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เอาอยู่แล้ว
เออ เออใช่ ใช่ อย่าไปใช้ อย่าไปใช้ให้มันแรงเกิน
ครับ
ถ้าใช้แรงเกินปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดไหม้ไปเลย ไหม้แล้วก็ตายไปเลยอันนี้มันค่อยๆรัดข้างมาข้างใน
ครับ
รัดข้างในออกมา ใช้ให้พอเหมาะพอดี
นี่ขนาดอายุนี่เขาประมาณเท่าไหร่ครับต้นนี้
20 กว่าปีแล้ว
นี่ขนาดดูแลเข้ามา20กว่าปีนี่ ยังดูแลเหมือนเขายังอ่อนๆอยู่เลยนะเพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนไหวมาก
ใช่
ถ้าไม่เข้าใจเขาจริงไม่ติดตามความเปลี่ยนแปลงอะไรเขาจริงนี่แก้ไม่ทันอย่างที่พี่ว่าถ้ามันลงลึกถึงรากแก้วแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว
ตายเข้าไปในตายตายอย่างเดียว
ครับ เหมือนคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็คือ
อืมเออใช่
ไม่มีอะไรแล้วก็ต้อง
ใช่
ปล่อยแล้วอะไรประมาณนั้น ครับ
อันนี้ฟ้าผ่านะ อันนี้ฟ้าผ่าไม่ใช่สภาพที่ว่าเหมือนจะไปจะตายอย่างนี้ฟ้าผ่า
อ๋อ
ผ่ามันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วผ่าลงต้นหมากแล้วก็โดนกิ่งอีกข้างหนึ่ง มันไม่ตายแต่มันยังงันๆอยู่
โอ
ไม่ใช่ว่าส้ภาพจะติดแบบนี้
โอ้มันก็เลยดูเหมือนช็อกไปนะครับ
เออใช่
โดนฟ้ากระแสไฟแรงมากๆนะ
เออนั่นแหละ
เขายังอยู่ได้นะ
อืม
พี่วินัยครับ พอดีวันนี้ที่มาเนี่ยนอกจากผมจะมาเยี่ยมชมจะมาให้พี่วินัยได้บอกวิธีการดีๆในการสร้างสวนแล้วเนี่ยวันนี้ผมยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับจากท่านดร.กรฝากมาว่า ใช้ RD2551 1 cc กับโคนต้น ไม่ว่าจะต้นอายุเท่าไหร่โตเท่าไหร่ใช้แค่1 cc เพียวๆนะครับ หยดข้างโคนต้นระหว่างต้นกับดินประมาณเนี้ยครับ แค่นั้น และที่เหลือก็คือให้น้ำปกติ เขาจะไปทำปฏิกิริยาให้สร้างจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้น
ออกหมายถึงว่าหยดลงข้างต้นเลย
ใช่ครับ1 cc
ต้น ต้นละต้นละ
ต้นละ1 cc เท่านั้น
อ๋อหนึ่งหยด1 ซีซี
ครับผม
อ๋อ
จะช่วยให้ ดินบริเวณนั้น แตกตัวจุลินทรีย์มากขึ้นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ
อ๋อ
และเขาก็จะไปช่วยแตกแร่ธาตุในดิน
อ๋อ อืม
แล้วในขณะเดียวกันเขาจะป้องกันจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายเข้าไปทำลายระบบข้างใน
อืม
นี่คืออีกทริคหนึ่งที่ท่านดรกรวันนี้ท่านอยากจะมาบอกด้วยตัวเองนะ แต่วันนี้ท่านติดภารกิจจริงๆ
อ๋อ
ก็เลยฝากผมและทีมงานมาบอกพี่วินัย
อืม อ๋อ
คืออันนี้คือท่านทำ เขาเรียกว่ากึ่งทดลอง แต่จริงๆมันทำมาได้แล้ว แต่คือทำให้เห็นในสวนที่ท่านทำแล้วว่า
อืม
มันสามารถที่จะป้องกันไอ้โรคเน่าทั้งหลายเนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังทำให้ระบบรากเนี่ยมีความแข็งแรง
อืม
ถ้าระบบรากมีความแข็งแรงปุ๊บเนี่ยแร่ธาตุในดินที่มีเนี่ยเขาก็สามารถที่จะดึงไปใช้ได้เลย แต่บางคนสังเกตว่าให้ปุ๋ยไปอะไรดินดีหมดทำไมไม่ค่อยโตไม่ค่อยเจริญไม่ค่อยออก เพราะว่ารากเขาไม่แข็งแรง
อ๋อ อืม
เขาก็เลยไม่สามารถจะดูดซึมธาตุอาหารที่มีอยู่ไปใช้งานได้
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับที่ พี่วินัยก็ใช้ถูกแล้วล่ะที่ว่าใช้แต่ว่าลองเอาแบบเพียวๆเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยทำให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาแตกตัวเร็วมากเลยถ้าเป็นเพียวๆแต่อย่าใช้เยอะนะครับแค่1
อืม
cc พอ
อืม
ถ้าเยอะมันแค่เปลืองไม่มีอะไร เพราะว่าท่านกรบอกว่าแค่1 cc เพียงพอแล้ว นะครับเพียงพอ
แล้ว